นี้เลยนะคะท่านใดที่เพิ่งมาเรียนเชิญค่ะ
ทำรายงานมาแล้วเพราะเป็นหน้าที่ของพัสดุของพัสดุไป
ตามลำดับกำหนดการงานของเราในวันนี้นะคะหลังจากพิธีเปิดเริ่มต้นขึ้นค่ะก็จะมีการบรรยายดังกล่าวนี้นะคะเรื่อยไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.ทั้งนี้ทุกท่านค่ะสามารถที่จะร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้ไม่ว่าจะเป็นการสัมมนาเสวนาในเบื้องต้นหรือว่าจะเป็นเรื่องของเวิร์กช็อปค่ะ case study ต่างๆซึ่งหวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับประโยชน์จากงานของเราในครั้งนี้มากทีเดียวค่ะ
ก็ งาน ภารกิจเลย
และในลำดับนี้นะคะคาดว่าเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติของเราทุกท่านคงพร้อมแล้วขออนุญาตให้ทุกท่านปิดเสียงเครื่องมือสื่อสารเพื่อที่จะไม่รบกวนกับผู้รับฟังในการบรรยายทุกท่านด้วยค่ะ และลำดับนี้ค่ะดิฉันขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งค่ะเข้าสู่ One Stop Export Service Center Clinic ในภูมิภาค 2014 เรื่องเปิดประตูส่งออกไทยวางแผนรุกรับประเทศอาเซียน AEC ซึ่งครั้งนี้ค่ะ 10 กันยายน 2557 ณ ห้อง B11 โรงแรม B1 จังหวัดนครราชสีมา และลำดับนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณสมพรจิระโรพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมาประธานในพิธีขึ้นที่โต๊ะประธานด้านบนค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ และลำดับนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณธเนศพลฉินไหวนักวิชาการพาณิชย์ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จให้เกียรติกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานขอเสียงปรบมือค่ะ
กราบเรียน พาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา นายสมพรจิระโล ท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่าน กระผม ในนามศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จสำนักพาณิชย์ดิจิทัลกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ขอขอบพระคุณพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา นายสมพรจิระโล เป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา เปิดประตูส่งออกไทย วางแผนรุกรับประเทศอาเซียนหรือ AEC การจัดสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เป็นการแนะนำการให้บริการของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ และหน่วยงานร่วมภายในศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จอีก 17 หน่วยงาน ที่มุ่งเน้น การให้บริการที่สะดวกรวดเร็วฉับไว โดยอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อลดระยะเวลาและขั้นตอนในการติดต่อหน่วยงานต่างๆ ในการยื่นและขอรับเอกสารการส่งออก ซึ่งมีผลต่อการลดต้นทุนด้านการส่งออกให้แก่ผู้ประกอบการค้าระหว่างประเทศเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ ยังมุ่งเน้นในการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และให้คำแนะนำปรึกษาด้านการค้าระหว่างประเทศ ให้แก่ผู้ประกอบการการค้าระหว่างประเทศ ผู้ผลิตสินค้า และผู้สนใจทั่วไปถึงขั้นตอน กฎระเบียบใหม่ๆ วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับพิธีการศุลกากร การขอใบรับรองใบอนุญาตต่างๆ การขนส่งที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดน เป็นการเตรียมพร้อมรองรับการเปิดเสรีทางการค้าในปี 2558 ตามแผนการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC รูปแบบการจัดสัมมนาประกอบด้วย การจัดสัมมนาเน้นฝึกอบรม เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจถึงขั้นตอนกฎระเบียบใหม่ๆ และระบบที่มีการพัฒนาเครือข่ายในการขอใบรับรองใบอนุญาตของหน่วยงาน ภายในศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ และให้ความรู้ความเข้าใจ กฎระเบียบด้านการค้า ชายแดนแก่ผู้ประกอบการ การจัดกิจกรรม OSEC Clinic บริการให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาจากหน่วยราชการและเอกชนแก่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงาน โดยจัดให้มีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา คอยให้คำแนะนำและตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของหน่วยงานนั้นๆ การสัมมนาในวันนี้มีผู้เข้าร่วมสัมมนามากถึง100 ท่านจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ที่จะสามารถนำความรู้ไปสร้างโอกาสทางการค้าระหว่างประเทศ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรและประเทศชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมให้ขอเรียนเชิญพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา นายสมพร จิระโล ให้เกียรติกล่าวเปิดการสัมมนาเรื่อง เปิดประตูส่งออกไทยวางแผนรุกรับประเทศอาเซียน และขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ครับด้วยความเคารพครับท่าน
ท่านผู้แทนศูนย์ส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้ ดำเนินการในการจัดงาน สัมมนาในครั้งนี้คุณสายัน จันวิพาทวงศ์ ท่านวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ ในเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็เป็นลมหายใจที่สำคัญ ของประเทศไทยนะครับอันหนึ่งนะฮะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ มาโดยตลอดนะครับเราได้ รายได้ ของประเทศของเราเนี่ยมาจากการส่งออก ซึ่งเดิมนี้เนี่ย มาจากการส่งออกถึง 70% นะครับ แต่ว่าในตอนหลังเนี่ยแนวนโยบายของทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะ ให้มาพึ่งพาในเศรษฐกิจภายในนี้มากขึ้นนะ ใน ปีนี้นะครับปีนี้นะฮะ การส่งออกของเราช่วง7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ของเรา เขาเรียกว่าเป็นบวกนะครับ ซึ่งท่านที่ติดตามข่าวคราวเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลดลงเยอะเลยนะครับไม่เป็นไปตามเป้านะครับ แต่ขณะนี้เนี่ย7 เดือนตั้งแต่มกราคมถึงกรกฎาคม ของปีนี้เมื่อเทียบกับว่าปีที่แล้วนะครับ7 เดือนของปีที่แล้วเนี่ยยอดส่งออกเราเพิ่มขึ้นถึง 8% นะครับก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ที่สำคัญก็คือปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจโลก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอเมริกา ทางด้านของยุโรปนะครับตรงนี้ก็จะมีผลต่อ การส่งออกของไทยเรานะครับ คราวนี้พอหันมาใกล้ๆบ้านเรานะครับ ข้างๆบ้านเราเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มีบทบาทที่สำคัญเป็นตลาดที่สำคัญ ในการส่งออกเชิญนะครับเชิญนะครับ มีบทบาทที่สำคัญในการ ส่งออกของประเทศเรานะ เดิมเนี่ยตลาดใหญ่ในการส่งออกของเราก็คือ อเมริกา EU ญี่ปุ่น ประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้เนี่ย สัดส่วนส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของเราก็คืออาเซียน นะครับประเทศในประชาคมอาเซียน10 ประเทศเราเนี่ย